สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามนะครับทุกท่านนะครับผม สวัสดียามเช้าครับวันนี้ ก็บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ก็ พามาเดินดูนกนะครับ ในบ้านนะครับ นี่เจ้าเสือขาวนะครับ เช้ามาก็ ละงมหน่อยครับผม กำลังห้าวเลยครับ นี่ครับคารมหนุนอ่างนะครับ นี่นะครับ เห็นนกป่าด้วยนะครับ ถึงปล่อยขนาดนี้นะครับ ถ้านกไม่นกป่าก็จะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่เสียง เสียงโตๆครับตัวนี้ ตัวใหญ่นะครับ นกตัวใหญ่ นี่ครับ นี่ก็ เจ้านาคำมัมครับ หนุนอ่างสับอ่างเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเรียกธรรมดานะครับ กิปปิ แต่มันจะมีช่วงของมันนะครับที่ ปล่อยคารมนะครับ ตัวนี้เจ้าเสือฝ้ายครับ มาเร็ว เสือฝ้ายเร็วหนู เร็วลูก ผัดขนนะครับ ไม่ได้ออกเล่นเลยครับช่วงนี้ดูหางนะครับ ออกมาเส้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้อง นี่ครับคอกน้องเจ้าเสือฝ้ายครับ นี่ก็กำลังสดเลยครับผม ฝึกติดนกตวงนะครับตัวนี้ รออีกนิดนะครับเดี๋ยวได้ลากเล่น ยาวๆครับ นี่ครับเสียงนกป่านะครับเมื่อกี้ โยนอย่างเพาะนะครับตัวนี้นะครับผมปล่อยไว้อยู่ในบ้านนะครับ นกป่า นี่ครับเฉลยเพียบครับ นกคัดชุดนี้ แยกไม่ไหวครับ เยอะจัด ครับก็บรรยากาศยามเช้าครับนี่ครับโคตร แบบว่า ดีเลยครับ ครึ้มๆนะครับผม นี่ชนะขมำครับ อันนี้เจ้าหลิวนะครับแข้งแตกตลอดนะครับตัวนี้ ก็ ที่ผมเปิดนะครับ เปิดจริงนะครับตัวนี้นะครับสิบใบเทานะครับถ้าใครสู้ก็เอาไปครับ สำหรับบางท่านอาจจะดูว่ามัน ราคาเกินจริงนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับผมผมไม่ได้ คิดอะไรเลยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากจะแบ่งอยู่แล้วนะครับ เป็นนกหลิ่วตันคารมจัด แข้งแตกตลอดสองข้างในตัวเดียวกันนะครับมันก็ หนึ่งเรียกได้ว่าหนึ่งในร้อยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือใคร ต่อได้แบบนี้บ่อยๆก็ คอมเมนต์มา บอกหน่อยครับผมก็ อยากจะขอแบ่ง นะครับ หลิ่วตันคารมแข้งแตกตลอดนะครับต้องเป็นหลิ่วตันนะครับมากุกเดียวไม่เอานะครับแข้งแตกตลอด ถ้าใครมีนะครับ นี่ชุดนี้ก็ บวชไว้นะครับชุดนี้ นี่ครับ คารมหนาๆนะครับ สองตัวเลยนะครับแต่ว่า เปรียวนะครับแล้วก็ไม่ค่อยขึ้น นี่อีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ เริ่มขึ้นแล้วครับ เจ้าสุดหล่อครับ ขาหักตัวนี้ เพิ่งจะ หายดีนะครับ นี่อีกสองนะครับ นี่ก็คารมแจ๋วเลยครับ มีเสียงใหญ่ กับกลางโตนี่ตัวนี้กลางโตแอบขันแล้ว นี่เสียงใหญ่ครับ หน้าเนอหมดนะครับ นกคัด <laughs> นี่อีกนะครับ นี่ก็เป็นเสียงเล็กคารมนะครับ ตัวนี้เหมือนจะลุ้นหลิ่วนะครับ แต่คารมมีแน่นอนตัวนี้ เสียงกลางเปิดเปิด อ่ะ สวัสดีคนดูหน่อยพี่เสือ นี่ก็เจ้าเสือดำนะครับ หัดขนเหมือนกันครับ ยังไม่เต็มดีนะครับ ในตัวเป็นหลอดบานเลยครับ ช่วงนี้ นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับผม ช่วงนี้ต่อนก ไม่ค่อยหมานนะครับ ก็ ฝนมันตกด้วยนะครับ ตก ตกช่วงเช้านะครับ เพิ่งจะหยุดมาเนี่ยครับ วันนี้นะครับ เพิ่งหยุด แล้วนกก็เหนียวเหนียวแล้วด้วยครับ ตามบ้านนะครับ นี่มาอีกชุดนะครับ ตัวนี้ใครจะเอาก็เปิดแบ่งนะครับ เป็นเสียง เสียง ใหญ่เปิดเปิด แต่คารมดีนะครับ คารมมากตัวนี้ เสียงดีเลยนะครับ กุกเดียว นะครับ ตัวนี้ก็เป็นนกชำครับ นกชำ ตัวนี้ก็ เป็นนกคูจัดนะครับ เข้าร่วม คูอย่างเดียวครับ ตอนที่ต่อมาได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนเป็นนกต่อเป็นนกฝึกจะเล่นเป็นยังไงครับ ท่าหุ่นสวยครับตัวนี้ เดี๋ยวไว้ลุ้นดูครับ เปิดแบ่งแล้วไม่มีใครเอานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวฝึกเองนะครับ ฝึกเองดูนะครับ ตัวนี้ก็ตัวอ่าง ตอนอยู่อยู่ป่าอ่างเก้าคำนะครับ อยู่บ้านยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ได้ยินครูเลยครับ สามปีแล้ว นกก็ไม่ได้เปียวเลยนะครับ นิ่งๆครับ ไม่ขึ้น เนี่ยพามาดูตัวรักอีกตัวนะครับ สุดหล่อเลย ละมุดงามครับ ตอนนี้มีเข้าเต็มอยู่ตัวเดียวนะครับ ที่เล่นได้นะ ตอนนี้ นี่ครับ ถามว่าเล่นดีไหมเล่นไม่ค่อยดีนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ เป็นนกที่เวลานกเข้าไปถ้านกป่าเงียบ บินไปเข้าไปเงียบเนี่ย ตัวนี้เขาจะนิ่งเลยแล้วก็ ไม่ขันไม่อะไรเลยครับเดินเลาะอย่างเดียว ยิ่งนกเข้าไปนานๆก็จะบินบินในพะเนียดนะครับ เลาะล่านนะครับกว่าจะเรียกนกกว่าจะอะไรนะครับแต่ ก็ ส่วนใหญ่ ใช้เวลา นะครับแต่ก็ ติดนกดีอยู่ครับ นี่ครับโอเคครับก็พามาชม เพียงเท่านี้นะครับ ยามเช้านะครับผม ก็เดี๋ยว สายๆจะออกต่อนะครับฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้ก็นก อ่า ตัวนี้หนังตามันขาดนี่ครับตรงขาวๆนี่ไม่ใช่ขนนะครับ หนังตามันขาด อืม โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ